สนับสนุนโดยเมการาพลัส ถั่งเช่าผสมหลินจือ สกัดจากถั่งเช่าแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมการาคอฟฟี่ กาแฟผสมถั่งเช่าสกัดเข้มข้น เติมชีวิตให้สดชื่นในทุกๆวันกับเมการาคอฟฟี่ เมการาเฮอร์เบิล เครื่องดื่มสมุนไพรผสมถั่งเช่า อุดมคุณประโยชน์จากสมุนไพรถึง เจ็ด ชนิด
เสริมดวงรวยในช่วงนี้นะคะเหมาะมากค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะมีโชคลาภความร่ำรวยต้องไม่พลาดช่วงนี้เลยนะคะเพราะว่ามีคุณผู้ชมค่ะส่งเรื่องราวเข้ามานะคะขอคำปรึกษากับอาจารย์จ๊ะเอ๋ค่ะโดยเรื่องราวนี้ต้องบอกว่ามาจากคุณรัฐนะคะคุณรัฐค่ะอยากให้อาจารย์จ๊ะเอ๋นะคะช่วยวิเคราะห์เรื่องของดวงของการงานการเงินรวมไปถึงเรื่องของครอบครัวด้วยเพราะช่วงนี้นะคะจะช่วงเข้าสู่วัยเกษียณแล้วค่ะเลยมีความกังวลค่ะว่าเอ๊ะชีวิตหลังเกษียณไปแล้วเนี่ยจะมีความมั่นคงบ้างไหมนะคะทั้งในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินแล้วก็เรื่องของครอบครัวด้วยแล้วก็แฟนของคุณรัฐนี่นะคะชวนเข้าไปลงทุนในเรื่องของการสร้างบ้านซึ่งมีที่ดินอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็อยากจะรู้นะคะว่าเอ๊ะลงทุนไปแล้วเนี่ยจะมีคุ้มได้คุ้มเสียไหมอ่าเป็นอะไรยังไงเพราะว่าช่วงนี้ต้องยอมรับจริงๆว่าเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีนะคะรวมไปถึงเรื่องของครอบครัวด้วยค่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยคุณรัฐยังทำงานประจำอยู่แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยพอหลังเกษียณแล้วสิคะชีวิตครอบครัวจะเป็นยังไงเพราะว่าญาติพี่น้องเนี่ยก็เยอะเหลือเกินค่ะเพราะว่าช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยกันอยู่ก็กลัวนะคะว่าเอ๊ะพอหลังเกษียณเสร็จปุ๊บเงินที่มีตอนนี้ที่ได้เรื่อยๆหลังจากนี้มันอาจจะต้องหยุดไปแล้วจะมีปัญหากับการช่วยเหลือพี่น้องในครอบครัวหรือเปล่า
ค่ะก็จริงๆถ้าดูจากรูปถ่ายแล้วก็โหงวเฮ้งของคุณรัฐนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าหากว่าไม่ได้แบกอะไรเกินตัวลักษณะโหงวเฮ้งแบบนี้แก่ตัวก็ไม่ลำบากหรอก
อืม
แล้วก็สิ่งที่อยากจะบอกก็คือว่าการที่เรามีที่ดินอยู่แล้วถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่วันหนึ่งสามารถที่จะขายเปลี่ยนมือเปลี่ยนสภาพได้
ค่ะ
นะคะ จำเป็นไหมที่จะต้องไปปลูกบ้านขายโดยที่ก็ไม่รู้ว่ามีลูกค้ารออยู่หรือเปล่านะคะก็ไม่มีความจำเป็นจริงๆที่ดินที่เรามีอยู่เนี่ยถ้าบอกว่าวันหนึ่งจะมีคนที่เขาสามารถเอาที่ดินไปพัฒนา
ค่ะ ค่ะ
ให้เกิดประโยชน์นะคะเขามีช่องทางในการ ขายได้ดีอยู่แล้วเราก็ขายแค่ที่ดินก็ได้สตางค์มาเหมือนกันอาจจะไม่ต้องมองว่าอุ๊ยทำกำไรจากบ้านแต่ละหลังแต่ละหลังเพราะไม่ใช่แค่ปลูกบ้านขายคุณต้องทำโครงการนะคะจะต้องมีการทำสาธารณูปโภคคุณจะต้องลงทุนระบบเนี่ยในจำนวนที่มากและถ้าถามว่ามีการทำมาแบบนี้เตรียมการก่อนเกษียณมาสักสิบปีอันนี้เอกก็จะสนับสนุนนะคะแต่ถ้าบอกว่าในปีหน้าเนี่ยคุณรัฐก็จะเกษียณอยู่แล้วเหลืออย่างเดียวก็คือรายได้จากเงินอาจจะมีบำนาญนะคะถ้าถามว่าเราเอาเงินก้อนนั้นมาทำโครงการแล้วลงทุนโดยที่วันนี้
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่เอ๋อยากจะบอกก็คือว่าบ้านที่อยู่อาศัยอสังหาริมทรัพย์วันนี้นะคะมันล้นเกินกว่าความต้องการแต่ถ้าถามว่าอาจจะสร้างมาส่วนหนึ่งนะคะแบ่งขายส่วนหนึ่งคำว่าสร้างส่วนหนึ่งก็คืออาจจะสร้างบ้านให้เช่าหรือว่าเป็นตลาดอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งสามารถที่จะเก็บเกี่ยวค่าเช่าเป็นสิ่งที่สามารถใช้ได้โดยลงทุนไม่ต้องมาก
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อาจจะก็มีรายได้ซึมเข้ามาเรื่อยๆถูกไหมคะแบบนั้นก็ดีกว่าแล้วเอาที่ดินส่วนใหญ่ที่เรามีก็ขายไปเหลือที่ทำกินเอาไว้ส่วนหนึ่งนะคะไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นการปลูกบ้านขายเท่านั้น
เป็นเสือนอนกินเลยนะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณอาจจะสร้างเป็นอสังหาริมทรัพย์แล้วก็ปล่อยให้เช่าจะเช่าเพื่อการอยู่อาศัยจะเช่าเพื่อการเอ่อเป็นทำเลที่ดีในการค้าขายก็สามารถมันอันนี้ในพื้นดวงคุณรัฐนะคะปีที่เกิดปีฉลูเดือนที่เกิดเดือนมะโรงวันที่เกิดวันฉลูแล้วก็ยามที่เกิดยามมะเมียในพื้นดวงมีนักษัตรใหญ่อยู่ในพื้นฐานดวงกล้าเสี่ยงกล้าตัดสินใจแต่เป็นคนคิดมากขี้ทุกข์ขี้กังวลเอาปัญหาสารพัดมาแบกเอคิดว่ากว่าที่เราจะเริ่มขายจนได้สตังค์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เครียด ซะก่อนเครียดซะจนไม่เป็นอันกินไม่เป็นอันหลับได้อย่างสบายเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเกษียณก็ขอให้เกษียณอย่างมีความสุขเกษียณแบบไม่ต้องมานั่งเครียดว่าฉันจะเอาเงินก้อนสุดท้ายมาลงทุนแล้วจะขายได้หรือไม่ก็ปรับทัศนียภาพสวยงามลงทุนแบบไม่ต้องลงทุนมากนักนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แบบนี้หรือการปล่อยเช่าระยะยาวในพื้นที่บางส่วนแล้วก็ตัดพื้นที่ขายบางส่วนเอคิดว่าในพื้นดวงของคุณรัฐเองสามารถทำในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ได้นะคะแต่ว่าคำว่าได้เนี่ยเราอาจจะเป็นนายหน้าเราอาจจะจำหน่ายที่ดิน
ค่ะ อืม
แล้วก็มีรายได้อยู่สบายๆก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องมานั่งกลุ้มใจกับเงินที่เอามาลงแล้วก็ประเมินเลยค่ะสินทรัพย์ที่มีในราคาตลาดณวันที่เราเกษียณวันนั้นเป็นยังไงถ้าเราเกษียณแล้วสินทรัพย์เกินมูลค่าให้คิดเลยค่ะว่าถ้าเราอยู่จนถึงเก้าสิบปีใช้เงินเดือนละเท่านี้ไปอีกสามสิบปีนับจากเกษียณเงินที่เรามีพอไหมถ้าพอก็อย่าไปลงเยอะเพราะดีไม่ดีแทนที่คุณจะมีเงินเหลือคุณอาจจะบอกว่าเงินไปจมอยู่กับการพัฒนาที่ดินพัฒนาอสังหาริมทรัพย์แทนที่จะหลับได้อย่างสบายเกษียณได้อย่างมีความสุขต้องมานอนก่ายหน้าผากซ้ายก่ายหน้าผากขวาแบบนั้นไม่คุ้มกันเลยแล้วมาเครียดตอนแก่ลำบากตอนแก่ไม่คุ้มนะคะเพราะฉะนั้นวัยเกษียณไม่ได้แปลว่าวัยแก่
ค่ะ อืม ค่ะ อา ค่ะ อืม
แต่เราต้องมีความสุขได้และที่สำคัญสุขภาพต้องดีด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่คุณรัฐอยากจะถามเข้ามาเรื่องของปัญหาครอบครัวจะมีบ้างไหมในเรื่องของหลังเกษียณแล้ว
คือปัญหาครอบครัวเนี่ยถ้ามีมันมีมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะถึงแม้ว่าเราอาจจะบอกว่าเรามีคนที่ต้องดูแลมีคนที่ต้องใส่ใจแต่รายได้เนี่ยมันมาจากทางเดียวถ้าเป็นข้าราชการก็ยังมีเงินบำนาญอย่ารับเป็นบำเหน็จเอ็นแนะนำแบบนี้เพราะอะไรพอได้เงินมาเป็นบำเหน็จมันคือก้อนใหญ่ใช้แป๊บเดียวก็หมดแต่ถ้าเป็นบำนาญมาเป็นก้อนเล็กๆแต่ก็ยังดีกว่ามันเป็นน้ำซึมบ่อทราย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เลี้ยงเราไปได้จนถึงวันสุดท้ายของชีวิต มันการลงทุนเสี่ยงมากๆ หรือว่าต้องเอาเงินก้อนใหญ่ลงไปแล้วเป็นหนี้ในวันที่เราเกษียณ แบบนั้นมันเสี่ยงเกินไป แต่ถ้าคุณมาปรึกษาเรื่องการวางแผนเกษียณก่อนหน้านั้นสักสิบปี
ค่ะ
การลงทุนตอนนั้นไม่เป็นไรค่ะ มันจะเสี่ยงมากได้
ค่ะ ค่ะ
แต่วันนี้เสี่ยงมากไม่ได้ จะไปปล่อยคนกู้เงินยืมเงินก็ยังไม่ได้ เพราะพื้นดวงให้ได้กล้าให้ แต่ไม่กล้าทวง นี่คือนิสัยของความใจดีนะคะ
อ๋อ ค่ะ
มันบอกเลยค่ะ คุณรัฐขาถ้ามีเงินนิ่งๆ กอดไว้ก่อน
กอดไว้ก่อนนะ
อย่าเอาไปลงทุนที่มันเสี่ยงจนเกินไป มันทำให้ทุกข์เพียงแค่ทุกข์ก็ไม่คุ้มแล้วกับสิ่งที่เราจะได้ค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะนี่ก็เป็นคำแนะนำดีๆจากอาจารย์จ๊ะเอ๋นะคะผ่านทางรายการเสริมดวงรวยค่ะแล้วแบบนี้ค่ะสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจจะมีอะไรบ้างไหมคะอาจารย์ขาถ้าหากว่าจะเจออุปสรรคอะไรแบบนี้
คือ หลายคนนะคะพอเกษียณหรือว่าอยู่บ้านเฉยๆก็ยังหวังกับเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค
ค่ะ
ก็แนะนำค่ะสิ่งยึดเหนี่ยวที่วันนี้เอกก็แนะนำให้กับหลายๆท่านอัญเชิญเทพเจ้าไฉสิงเอียะไปบูชานะคะ เทพเจ้าไฉสิงเอียะนะคะท่านก็สามารถที่จะบันดาลโชคลาภความมั่งคั่งความร่ำรวยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคิดว่าจะดำเนินชีวิตต่อไปยังไง คุณอยากที่จะขายที่ดินได้ คุณอยากจะมีรายได้ต่อเนื่อง ก็สามารถที่จะบูชาเทพเจ้าไฉสิงเอียะเอาไว้ที่บ้านของเรานะคะ
ค่ะ
เพื่อที่จะขอพรท่านทุกวัน เคล็ดลับของการไหว้ท่านให้ได้ความมั่งคั่งร่ำรวยก็คือทุกเช้าเลยค่ะ เราจะไหว้ท่านด้วยน้ำชาห้าถ้วยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะอัญเชิญท่านไปบูชาที่บ้านนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาในรายการนี้ได้เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ มีเทพเจ้าไฉสิงเอียะไว้นะคะ รับประกันได้เลยว่าอุ่นใจอย่างแน่นอนค่ะ คุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจนะคะ โทรมาสอบถามรายละเอียดได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม แปด แปด ย้ำเบอร์กันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม แปด แปด ค่ะ และสำหรับช่วงนี้ค่ะ หมดเวลาของรายการเสริมดวงรวยกันแล้วนะคะ กลับมาเจอกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาดีแบบนี้ สำหรับวันนี้เก๋ไก่และอาจารย์จ้าเอขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ